บรรยากาศที่สนามฟุตบอลกรมชลประทานจังหวัดนนทบุรี ในเกมที่นนทบุรีซิตี้ทีมฟุตบอลในลีกสมัครเล่นกึ่งอาชีพ บางกอกพรีเมียร์ลีกหรือ BPL Division 1 โดยนนทบุรีซิตี้มีคิวเปิดบ้านพบกับตัตตุโกโย FC เกมนัดนี้ถือเป็นการลงสนามให้กับต้นสังกัดของคุณานนท์จรประดิษฐ์กองหน้าของทีมนนทบุรีซิตี้เป็นนัดทิ้งทวนก่อนที่เด็กหนุ่มวัย 19 ปีจะไปรับใช้ชาติในฐานะของนักฟุตบอลทีมชาติไทยรวมกับฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน U23 ที่กัมพูชา การร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ 28 นักเตะทีมชาติไทยซึ่งส่วนใหญ่ในทีมชาติมีค่าเฉลี่ยอายุนักเตะที่ 19 ปีสร้างความหมาย2ด้านให้เกิดขึ้นความหมายที่มีต่อคุณอานนท์หรือคอรีนสมาชิกของครอบครัวจรประดิษฐ์ก็คือการที่เขาได้พิสูจน์ตัวเองในเส้นทางฟุตบอลโดยการติดทีมชาติไทยมันคือการช่วยตอกย้ำว่าถ้าฝีเท้าดีจริงอยู่ตรงไหนก็มีคนเห็นในขณะที่ฝ้าของนนทบุรีซิตี้สโมสรต้นสังกัดนั่นคือการที่สโมสรแห่งนี้ซึ่งเป็นทีมในลีกสมัครเล่นสามารถประสบความสำเร็จในการผลักดันนักเตะที่เป็นผลผลิตให้ก้าวขึ้นไปสู่ทีมชาติการที่นักฟุตบอลคนหนึ่งติดทีมชาติมันมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับทีมฟุตบอลจากนนทบุรีที่เด็กหนุ่มคนนี้สังกัดเพราะนี่คือความภาคภูมิใจที่ได้ส่งต่อนักฟุตบอลของสโมสรให้ก้าวขึ้นไปสู่ทีมชาติ
ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกับโอกาสที่ได้รับ แต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของการทำงานเนี่ย ในสโมสรเราเห็นเด็กคนนี้กันมานาน เราดูเขาเรา ทั้งปรับเขาและทั้งเรียนรู้ในความเป็นตัวเขาทั้งสอนเขามาตลอด ก็ เรามีเกมเล่นต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีเรื่องของสื่อเรื่องของอะไรที่ ในลีกเรามีการถ่ายทอด ทีมตรงข้ามมีทำไฮไลท์มีอะไร มันก็ทำให้มันมีสื่อที่จะไปนำเสนอ ผมก็ได้ประสานกับทาง ผู้รับผิดชอบของทีมชาติ 19 ปีว่าผมมีผู้เล่นลักษณะประมาณนี้นะ ให้ข้อมูลเบื้องต้นไว้ก่อน เขาก็มีความสนใจพอมีความสนใจเราก็ให้ข้อมูลเพิ่มให้คลิปให้อะไรเขาก็ รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ เขาก็บอกว่าโอเค ถ้างั้นน่าจะถูกเรียกเข้ามา ในโลกของการทำงานไม่ว่าจะฟุตบอลหรืออะไรนะครับ เรา ทำได้ก็คือวางระบบให้เขาสอนเขาอบรมเขา ปรับเขาให้ที่เราคิดว่าเราพอจะทำได้ แต่สุดท้ายเมื่อไปสู่ระบบแล้วมันคือหน้าที่เขา 90 นาทีในสนามเราลงไปทำอะไรในรายละเอียดให้เขาไม่ได้ แต่เราก็คิดว่าสิ่งที่เราสอนเขาไว้เนี่ยเขาจะจดจำแล้วก็เก็บไปใช้ในเกม นั่นคือสิ่งที่เราทำได้ที่เหลือก็ได้แต่เอาใจช่วย แล้วก็หวังว่าพอได้สัมผัสกับมาตรฐานที่สูงขึ้นก็จะเป็นประโยชน์ กับตัวเขาเอง <laughs> ทุกคนก็ดีใจด้วย แล้วก็ตื่นเต้นก็เป็นตัวอย่างที่ดี เรามองไปถึงการที่เขาเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆเยาวชนน้องๆรุ่นต่อๆไปว่านี่คือหน้าที่ของนักกีฬาทำให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ระบบมันตอบโจทย์
รู้สึกดีครับ ยิงก็ได้หลายนัดอยู่ครับ
ครับผมยิงไปกี่ประตูแล้วฮะตอนนี้ฮะ
ถ้ารวมนัดนี้ก็13แล้วครับรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นครับ
ครับ มันเห็นมันรู้สึกได้เลย
ใช่ครับ
ครับความมั่นใจ
มันมั่นใจขึ้นมากกว่าปีที่แล้วที่เล่นอยู่ครับ
ครับผมจดหมายที่มีการระบุชื่อ คุณอานนท์
ครับ
ตื่นเต้นมากไหม
ตื่นเต้นมากครับครั้งแรกเลยครับ
ครับ ครอบครัวพูดถึงจดหมายฉบับนี้ว่ายังไงบ้างฮะหลังจากเห็นรายชื่อว่าเราเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทีมชาติไทยจะเรียกเข้าตัว
เขาก็ดีใจครับ แล้วก็คอยสนับสนุนให้กำลังใจตลอดครับ แบบว่าให้ตั้งใจเอาให้ได้ครับ
คุณานนท์จรประดิษฐ์นักเรียนชั้นม.ปลายโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมจังหวัดนนทบุรีร่วมงานกับสโมสรนนทบุรีซิตี้ทีมในลีกสมัครเล่นกึ่งอาชีพบางกอกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เข้าสู่ปีที่ 2 ผลงานของเขากับการทำหน้าที่เป็นดาวยิงถือว่าไม่ธรรมดาโดยฤดูกาลล่าสุดที่กำลังแข่งขันซึ่งแข่งไปแล้ว 8 นัดเขาซัดไปแล้ว 13 ประตูและเด็กหนุ่มคนนี้กำลังดิ้นรนเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติไทยในฟุตบอล U23 ชิงแชมป์อาเซียนที่กัมพูชา ปรเมศ เฮงวัฒนาถ่ายภาพโสพลเพชรแท้คมชัดลึกออนไลน์ตะลุยฟุตบอลไทย